ทำไงทำไงโอ้โหยังไม่บอกเลยโอ้โหสวัสดีจ้า อืม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะ อยู่กับช่องพี่ปื้มน้องปอนเหมือนเดิมนะครับผมดูครับบรรยากาศ อันนี้ก็ช่วงแปดโมงแต่ก็ยังมีเหมือนเหมือนหมอกนะครับหมอกหมอกหมอกไอฝนประมาณนี้นะครับแม่แม่บรรยากาศบ้านเรานะครับ อันนี้เราก็จะเอากล้วย ใส่ยานี่นี่ต้องใส่ยานะครับมาให้ พี่เดือนกับแม่แป้งนะครับส่วนอ้วนก็ได้แล้วนะครับอ้วนพ่อเลินเอาให้แล้ว เราก็เลยต้องมาโยนให้พี่เดือนกับแม่แป้งนะครับ เป็นยาบำรุงจากคุณหมอนะครับผม เดี๋ยวนะครับ เราต้องโยนให้นะครับพี่เดือนนะครับอึ๊บเอ้า อ๋ออะไรเงี้ย นี่ เออเขากินยาแล้วก็จะได้แข็งแรงแข็งแรงนะครับแม่แม่เป็นยาบำรุงนะครับ โอ้โหอร่อยไหม อร่อยไหม เฮ้อเฮ้อโดนหลอกครับพี่เดือนโดนหลอกว่าให้กินกล้วยความจริงให้กินยาครับเหมือนเด็กเลยครับ หาอะไรหลอกให้น้องกินยาง่ายๆนะครับแม่แม่ บทใส่นู่นใส่นี่นะครับ <laughs> ยิ่งมาดามนี่ยิ่งกินยากเลยนะครับแม่แม่ครับ กินยายากมากนะครับมาดาม เออเฮ้ออยู่ไกล โอ้ อยู่ไกลกองบังนัดก็สิกินแต่ปลินแต่บักนัดกินแต่บักนัดเบิ่งไปดึงมาโอ้ยเนาะ ขี้ดื้อเอ้ย ขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้อ ขาเตะเหล็ก ขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้ออ๋อเป็นจ้า จ้า นี่นะครับ เออกินว่าในแล้วอยู่ยิบอันอื่นอีกแล้ว ดูนะครับ วันนี้เร็วพี่ปื้มมีกล้วยมาให้ด้วยแต่ส่วนของจันเจ้าไม่ได้ใส่นะครับแม่แม่ยังกินไม่ได้นะครับยังกินไม่ได้นะครับ เออ เออเฮ้อเออเฮ้ยขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้อเอ้ย ขี้ดื้อเอ้ยขี้ดื้อเอ้ย ฮ่าฮ่าฮ่าเดี๋ยวพี่ปื้มแกะกล้วยก่อน ฮ่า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  ไหนอ้าว ทำไงทำไงโอ้ยังไม่บอกเลยโอ้ยสวัสดีจ้า อืมอยู่น้ำกันยามเสาหมดมือว่าสวัสดีบ่มีแนวกิน พอมีแนวกินแล้วสวัสดีโลดตัว อืมเบิ่งเบิ่งอร่อยไหม นี่นี่ดูนี่อะไรนี่ ดูดูนี่อ๋อทำไงทำไง ทำไงทำไงเนี่ยเออกล้วยหวานหวานกล้วยหวานหวานเออสวัสดีจ้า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  ไอ้ กล้วยหวานหวานครับ กล้วยหวานหวานให้น้องเจนเจ้าครับ เอา ย่อสวยสวยสวยไม่เอาไม่เอาไม่สวยไม่สวยเอาไหม เอาไหมเอาสวยสวยสวยเออนี่ย่อแรงๆเออโอ้โอ้เฮียโอ้ยเนาะ เฮียเฮียเฮีย เออ เออแล้วก็เป็นคนบักนัดมาเนาะคนมาเล่นแล้วก็เบิ่งครับโอ้ห้อยเป็นคนไปเล่น โอ้ขี้ดื้ออีหลี ที่เราได้ย้ายมาตรงนี้เพราะว่าเราทำความสะอาดตอนเช้านะครับ แต่แม่ซีว่าทำไมแดดส่องน้องนะครับเดี๋ยวก็จะเอากลับไปโรงช้างเหมือนเดิมนะครับนู่นพี่ดาวก็อยู่นู่นนะพี่ดาวยืนมองแต่น้องอยู่นู่นนะครับ จริงๆนะแม่แม่ไม่หันไปทางอื่นเลยหันมาแต่ทางนี้นะครับมองแต่น้องจันเจ้านะครับไม่รู้เป็นไร จ้า เป็นห่วงน้องเป็นห่วงแม่ประมาณนี้นะครับแม่แม่ ไม่หันไปทางอื่นเลยดูดูสุดยศง่วนวึกวึกวึกอยู่พี่ดาวนะครับ ส่วนจันเจ้าเนี่ยไปได้หมดทุกที่นะครับแม่แม่ จันเจ้าไปได้หมดทุกที่ใครพาไปไปหมดนะครับ ฮ่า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 เหลืออีกสองลูกวะเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านักเลง กินกินดีๆ แล้วแป๊บนึงพี่ปื้มแกะอยู่โอ้ โวยวายแล้วเดี๋ยวก็โวยวายแล้วเริ่มลมเสียแล้วย่อย่อบ่อยไม่ได้กินเริ่มลมเสียแล้ว เอา ตอนนี้พ่อเลินก็ ฝึกอ่า ฝึกสวัสดีเสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะเริ่มฝึกให้น้องใช้เสียงใช้เสียงเสร็จก็จะเป็น ก็จะเป็นเก็บเงินตอนนี้น้องจันจ้าเก็บเงินได้แล้วแต่ยังเอาให้พ่อเลินยังไม่ได้เก็บได้แล้วนะครับเก็บแล้วก็วิ่งหนีนะเมื่อวานนะครับ เอฟ ซี มาหาเก็บเงินแล้ววิ่งหนีเลย <laughs> ก็ฝึกเราไม่ได้ฝึกแบบเข้าโรงเรียนนะครับแม่เราก็ฝึกให้น้องทำเรื่อยๆนะครับ เหมือนสวัสดีน้องจันเจ้าก็ยกมือขึ้นมาก่อนนะครับเออพ่อเลินเห็นว่าเอ้ยทำมือแบบนี้ได้พ่อเลินก็ ช่วยสอนนะครับแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้ของรางวัลเป็นกล้วยนะครับแม่แม่จ้าให้ของรางวัลเป็นของกินนะครับใช้ของกินฝึกเอานะครับ จ้า เออเออเออ พอยัง พอยังเจ้า พอยังพอยังเอาจ้าจ้าก่อน ให้มันชินให้จำให้ดีๆให้จำแม่นๆนะแม่แม่เอาจ้า จ้าเร็วสวย สวย ดี บอบอบอเริ่มอิ่มเริ่มขี้คร้านแล้วย่อยสุดเร็วๆ คือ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 เห็นกล้วยเก่าที่น้อย เอาย่อให้สุดเร็วเร็วเร็ว จ้านี่ ย่อสวย จ้าสวยเร็ว เริ่มอิ่มแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับพี่เจ้า จ้าสวย เร็ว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 เอานี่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 เบิ้งนี่เบิ้งนี่เฮ้อเฮ้อจ้าสวย ย่อสวยสวย จ้า เออ หัดย่อนะหัดย่อไว้ย่อจ้าสวยเป็นเด็กผู้หญิงต้องหัดย่อขนาดพี่ดาวยังย่อสวยเลย เออ พาเปื้อนแล้วนะครับตอนเช้าก็เปื้อนแล้วเพราะว่า พาเล่นน้ำนะครับพ่อเลินพาเล่นน้ำนะครับฉีดน้ำให้น้องเล่นนะครับ ก็เลยออกจะเป็นเปื้อนนิดนึงนะครับ เป็นไง แล้วเราลองมาดูแบบให้ทั้งลูกแบบนี้ดูนะครับแม่แม่ว่าน้องเขาจะทำยังไงนะครับ จ้าสวย ให้ทั้งลูกแบบไม่ปอกนะครับจ้าสวย สวยเร็วเออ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 เอา เอาไหนทำไง ดู ดูนะครับแม่แม่ถ้าเราไม่ปอกน้องจะกินยังไงนะ ก็กินได้นะครับแต่อาจจะมีคายเปลือกนะครับแม่แม่ นะยำให้มันแหลก อย่าว่าบอกคายด้วยเจ้า สิเก่งพูดดอกเว้ยตั้งกำลังเจ็ดเดือนหนึ่ง ส่วนพอรู้ว่าผลกล้วยเราหมดนี่เดินหนีเลยนะแม่แม่ ตามสเต็ปนะครับเจ้าเจ้านี่ คายเปลือกออกมาน้ำเด้อ แต่ก็ตามปกติก็กินได้นะแม่แม่เปลือกเออนะคายออกมาแล้วนี่นะครับ เออเอาหยิบไปกินต่ออีกบัดนี้เอา คุณหญิง พูดแต่พี่ดาวหันมาหาแต่น้องจันเจ้าจริงๆนะครับ จ้าสวย สวยเอาสวย จ้า สวยสวย จ้าว้ายเบิดแล้วว้าย อ่าอ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ้โห กด subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีจ้าเออ บ๊ายบายบายก่อนเร็วบ๊ายบายเออ เดี๋ยวพี่ปื้มไปเอามาให้กินอีกค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะบ๊ายบายค่ะ